นางหนทางบ้านพี่บ้านหล่อน นั่งรถนั่งเรือหลายตอน ไม่รักหล่อน
นะคะ สินสอดทั้งเบิดนะคะ เงิน 300,000 ทอง 3 บาทนะคะ ครบ
นี่ทีมงานเฮาพี่น้อง เพื่อนๆ สมัยเรียนอาชีวะพี่น้อง อาชีวะร้อยเอ็ด รุ่นจบ 2524 จ้า มื้อนี้มางานแต่งลูกสาวหมู่ ลูกสาวเพื่อนร่วมรุ่นพี่น้อง ไปเบิ่งงานนำกันพี่น้อง
เอา ไม่ควรเอาในสิ่งไม่ควรเอา
ฝนตกพี่น้อง ทางเข้า
ภายใน หมายเอาขอคือหยัง คือความ
อันนี้มันมีซองเดียวสองคน
คือของในครอบครัวนะ ในครอบครัว สมมุติว่าให้ออกไปบอกให้ผู้อื่นฟัง แต่ของเจ้าของไปครอบครัวอื่นเขาเห็นนำ ภายนอกแล้วเขาที่เรื่องผู้อื่น แล้วมาไว้ มันไปของเรา ต้องศึกษากัน เพื่อนของมันบ่ดี ให้มันคือคนให้ที่
เอาน้อง
ญาติพี่น้องเฮา
เอาถ้าเอาของเพชรลีกับอันนี้เนี่ย
เขามีปัญหาหยัง เขาก็ช่วยเหลือเขาได้ เอา เอา คือว่าไปที่เฮาว่าเอายืมของเฮาไปสิ เฮาก็ถามตัวถามขึ้นไป คือดูแลสมบัติของเจ้าของ ที่ของเจ้าของนะว่า เอาในสิ่งที่ควรเอา ไม่เอาในสิ่งที่ควรไม่เอา คือว่าไอ้พี่น้องเจ้าของ
อันนี้เป็นประเพณีทางจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เอามาร่วมงานเพิ่น มื้อเช้านี้เขาเจ้าก็ทำบุญตักบาตรไปแล้ว
เป็นญาติเป็นพี่น้องกันเพิ่นว่า บูชาเทวดา บูชาเทวดาเพิ่นว่า เทวดาคือพ่อแม่ของผู้บ่าวสาว พ่อปู่แม่ย่าก็คือเทวดา พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือเทวดา
ไปใส่
บูชาเด้อ สมควร
สำเนียงเพิ่น สำเนียงทางศรีสะเกษพี่น้อง
แต่กันว่าคันอยู่กันยืนยาวอีหลีก็คือ ให้มีศีลเสมอกัน ทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในทางเดียวกัน มีศีลเสมอกันนะ
ขอบคุณพี่น้อง
เพราะว่าคันบ่มีศีลเสมอกันนะ อยู่นำกันยากนะ
เนาะ
ผู้ใดศีลสูงกว่าศีลไม่บวชเลย แต่ผัวเมียเทวดา ผัวเทวดา เมียเทวดา อยู่นำกันได้ แต่ผัวเทวดา เมียโจรอยู่นำกันบ่ได้ เมียเทวดา ผัวโจรอยู่นำกันบ่ได้ แต่มีศีลเสมอกัน มาบอกเฮา
นั่งนี่ถ่าซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิจัดหาจัดโต๊ะให้ อันนี้โต๊ะจีนเพิ่นสิลง 11 โมง
เสียเวลาเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เพิ่นให้นั่งถ่าซะก่อน นี่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่
สมกับแต่งงาน
อ่ะ นั่งรอก่อนจ้ะ นั่งรอ
เอาตั้งใจรับพรก่อนนะเด้อ ยะถา วาริวะหาปูรา สุขะวัฑฒะโก โหตุ
คือเน็ตช้า เน็ตช้ากะขันกะบ่สุดเป็น แต่ว่ามันเน็ตข่อยช้า นี่แฮงช้าคัก กับข้าวงานแต่ง
กินแล้วก็หลายเด้อค่ะ ถ้ากินโต๊ะจีน
หลายแท้ มันสิบ่ได้กินโต๊ะจีนได้ปะ มาเด้อ กับข้าวเยอะ อย่างละนิดละหน่อย
มีข้าวเจ้านำเด้อค่ะ เอาบ่
เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ค่ะ อาจารย์เดียว
ได้ เอารีวิวอาหารกัน ลาบกัน
อันนี้แจ่ว
จังใด
แซ่บ แซ่บคือเก่าค่ะ
ทางศรีสะเกษจะเป็นตำแจ่วแซ่บเนาะ
เออ แซ่บ
ตำแจ่วแซ่บแซ่บ
แจ่วแซ่บแซ่บค่ะ
แม่น ตำแจ่วปลาแดก
แซ่บดิ แจกซ้อนมาบ่ได้
เอาหยังอีก เอาแจ่วแล้วหยังอีก เอาลาบกันน่ะ
ไอ้เจ๊ต้อง อันนี้ลาบก้อย
เอาเจ๊
ปทักขิณานิ กัต
แซ่บ
แซ่บ คนอุดรกินลาบนะ
เป็นจั่งใด
แซ่บ
เจ้าผู้หนึ่งปลาไม่เอา
ลาบศรีสะเกษแล้วแซ่บ
ลาบศรีสะเกษ
ลาบศรีสะเกษแซ่บ
เจ้าเอาหนึ่งปลามาจานเดียวนะ
ข้าวเหนียว หาหยังก่อ อยากได้หยังก่อ นึ่งปลานั่นเด้
เจ้าก็ให้จานเดียว
อ่ะ มางานแต่งเฮาก็ต้องกินลาบพี่น้อง
งานกินดองค่ะ งานกินดองค่ะ
แม่น ก็จั่งมีโชคมีลาภ งานกินดองมันต้องกินลาบ
กินก้อยตอนนี้
กินก้อย คู่กันเด้
แซ่บ
งานดองต้องมีลาบงัว คันบ่มี
ขมแปะตาย
ขมแปะตาย เอาจักหน่อย พี่น้อง
ขมตายบ่เอาเรื่อง
ขมตายบ่เอาเรื่องกัน เอาเฮีย
นั่งเซยให้แม่น่ะ
อืม
ทำไมถึงมาละก้อย
เอาถึงบ่ล่ะนะไหม เอาค่ะ
ลาบขมคือเลยพี่น้อง ลาบงัวทางศรีสะเกษก็ขม
พ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินปลาเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็สิได้ตั้งขบวนแห่ขันหมากนะคะ
ว่าหลานชาย
ชายก็มี หญิงก็มี มีทุกแบบ
เป็นหยังนะคะ
เมื่อกี้เราได้แต่หลานชายแม่นบ่
อันนี้ผู้สุดท้องเพิ่น
พี่น้องกินข้าวกินปลาตอนนี้
บ่แม่น
มาหอดแล้ว ตอนนี้คือยังรับประทานอาหารเช้ากันอยู่เนาะ แจ้งนะคะ รถที่รับส่งพระคุณเจ้าเด้อนะคะ ย่างได้อยู่ แต่ว่าเครื่องไทยทานที่เพิ่นถวายนะคะ จะไปบอกไว้เนาะ
เอาไปทางพุ่น เอาน้ำหำ เอาไว้ทาง
กล้องมันพยายามหนีไปทางไกล
เพิ่นบ่กิน เอาปลา เอานี่ไปให้เพิ่นเนี่ย เอาเนื้อ เอา จ้ะ นี่แกงนี่ได้บ่นี่แกง
ไก่
เออ เอาปลา
เอาเจ้าเฒ่าละติพี่
มาเด้อ มาเด้อ
เอา
เจ้าเฒ่าละติ ก็กินเป็นไง เราไม่เฒ่าผู้เดียวไหม
เมื่อคืนนวดให้กันเบิดคืน ไข้แน่เลยเด้เนี่ย นี่หมอนวดมานำ
เป็นลมบ่
บ่แม่น ลาวขาบ่ดี มาเด้อ เจ้าภาพกินข้าวไปเนาะ เจ้าภาพ กินไปเขา กินไปเขา อ๋อ มา มา กินซะก่อน จ้ะ
ได้ลูกเขยใหม่จ่อยเด้อ
กันนอนเว้ากันอยู่ ไปเบียร์อยู่
ได้ลูกเขยใหม่จ่อยเด้อ
มากินข้าว
อันนี้ทีมงานมาจากร้อยเอ็ดพี่น้อง อันนี้เพชรลี
ค่ะ
เพชรลีจากจังหวัดร้อยเอ็ด
มากินดองค่ะ
เพื่อนจ้ะ
ข้าวอร่อยอร่อยค่ะ
เพื่อนร่วมรุ่น อันนี้โสภา
จ้า
โสภาจ้ะ อันนี้ก็เพื่อนจากอาชีวะเนาะ ทางนี้แม่นเพื่อนป้อม เพื่อนป้อมคนสวย เพื่อนเก๋ มาจากอุดรเด้อพี่น้อง มาไกลกว่าหมู่ แล้วก็
บ่ไหวเด้ ฝนตกตลอดทาง
เพื่อนร่วมโต๊ะ เอามากินข้าวพี่น้อง กินข้าวงานแต่งเด้อ ทางศรีสะเกษ ใส่ละ ทางใดล่ะเจ้าบ่าว
รักนางที่หวังก่อน บอกรักนาง หนทางบ้านพี่บ้านน้อง นั่งรถนั่งเรือหลายตอน ไม่รักหล่อนแล้วจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟัง รักนางเสียจนหมดใจ
เอามารับ
โซ่มาล่ามพี่ไว้ ไปจนได้พอใจรักนาง ไปจนได้พอใจรักนาง
ไม่ได้ ไม่ได้มาค่ะ
มันจะมี
ไปก่อนแล้ว มาฮอดเฮือนฮอดซานฮอดหอของเจ้าสาวนะคะ ขนมนะคะ มีทองหยิบทองหยอดนะคะ ที่เป็นขนมสิริมงคลเนาะ ที่คิดว่าเป็นสิริมงคลเป็นให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้ว ก็ถือว่าบ่ต้อง
ยังค่ะ
ยก ยกเลยนะคะ ยกให้ทางเฒ่าแก่ของทางเพิ่นนี่เลยนะคะ ยก ยังขาดอีหยังอีกคะ ครบนะคะ สินสอดทั้งเบิดนะคะ เงิน 300,000 ทอง 3 บาทนะคะ ครบ ก็ยกให้นะคะ ให้ทางเจ้าบ่าวยกให้เฒ่าแก่ทางผู้ชายเพิ่นนะคะ ยกให้ทาง เอา จับแล้วก็แนมกล้องนำแน่ค่ะ